สามอย่างที่หมอทานในทุกๆวัน อันที่หนึ่งเลยนะครับก็คือน้ำผักปั่น เอาผักหลากหลายชนิดหลากหลายสีเนี่ยมาผสมกันปั่นแล้วก็ดื่มนะครับเป็นน้ำเพื่อให้หมอเนี่ยได้รับสารสีสีต่างๆในผักที่เป็นประโยชน์นะครับได้รับไฟเบอร์ให้ครบถ้วนเนาะไฟเบอร์ทั้งที่ละลายในน้ำไม่ละลายในน้ำแล้วก็ไฟเบอร์ที่เป็นพรีไบโอติกอย่างที่สองหมอจะทานลูกบอลธัญพืชหมอจะเอาพวกธัญพืชกับถั่วต่างๆมาผสมกันแล้วปั่นแล้วก็ปั้นเป็นลูกบอลไว้ทานนะครับสิ่งที่อยู่ในธัญพืชแล้วก็ถั่วต่างๆเนาะก็จะมีไฟเบอร์ที่มันสูงมีโปรตีนแล้วก็มีไขมันที่ดีด้วย อย่างที่สามทานน้ำถั่วปั่น หมอก็จะเอาถั่วหลากหลายชนิดเลยมาปั่นรวมกันเนาะใส่น้ำเป็นน้ำถั่วปั่นที่ก็จะทานในทุกๆวันเนาะก็จะได้ไฟเบอร์โปรตีนแล้วก็ได้ไขมันที่ดีสามอย่างเนี้ยก็จะเป็นของมาตรฐานที่หมอจะทานในทุกๆวันเพื่อให้ได้สารอาหารต่างๆที่ดีนะครับผม